กลับมาแล้วคุณผู้ชมนี่
ยังไงครับพี่วู้ดดี้ครับจะไปที่ไหนครับผม
โอ้พูดถึงกระทะโคเรียคิงเราจะแจกกันนะฮะวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด
ครับ
ธันวาคมนี้ที่ขอนแก่นครับ
เย
เย
เราอ้ยากจะไปเจอชาวขอนแก่นกันเยอะๆดังนั้นแห่กันเข้ามาที่โรบินสันขอนแก่นนะครับกระทะโคเรียคิงออนทัวร์ขอนแก่นพร้อมโปรโมชั่นพิเศษซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคา
้
สามพันเก้าร้อย คนจะมาเยอะมาก
ยี่สิบเจ็ดหรอ
ถูกต้องครับผม
เหมือนทุกจังหวัดที่เราไปและขอให้ขอนแก่นมาเยอะที่สุด วู้ดดี้จะไปพร้อมร่วมกิจกรรมมีการแจกกระทะวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้
เวลาครับ
หกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มไปรอวอดอเลยตั้งแต่ห้าโมงครึ่ง
เราไปหาเธอดีกว่า
ต้อนรับพี่วูดดี้ด้วย
จะไปด้วยเหรอ
เราไปน้ำหนาวเราลงจากน้ำหนาวมาแป๊บเดียวก็ถึง
แวะไปขอนแก่นเลยเออ
เอ อนะครับผม
Merry Christmas นะครับคุณผู้ชมมีความสุขกันมากโอ้โห
ว้ายทำไมไม่ได้อ่ะโอ้อะไรเนี่ย
แล้วของเราล่ะของเราล่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเขย่าให้แล้ว
นี่นี่นี่
เรา
เขย่าแล้ว
เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับเอ้ย
ไม่มีหมด สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่
หลังปีใหม่
หลังปีใหม่
หลังปีใหม่ครับ
นี่
อ่าไม่มีอ่ะ